สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้ แหนมหมูยายกะหลอพี่น้อง หอมๆเลยอันนี้จะเป็น แบบย่างใส่ใบตองหอมค่ะอีหลีพี่น้อง นี่เฮาสั่งมาชุดหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็กเกจหนึ่งแต่ประมาณนี้นี่ในกระปุกพร้อมใหญ่ๆจุกๆข้างในก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย อันนี้คือกันกระแทกเลยนี่ ห่อมาคือไข่ในหินแหละพี่น้องห่อดีๆเบิ่งเลย มันสิเป็นแบบดิบ มันเป็นแบบสุก อันนี้แหวนเพชรย่างใส่ใบตองให้เขาสิวางใส่ดีพอสิบ่บาง วางถึงหัวได้บ่ <laughs> วางใส่ดีเถอะวางนี่เนาะ มาพี่น้อง หิวข้าว หอมคัก กินข้าวโป่งๆไปเลย ว้ายคนน่ะ ฮ้อนเขาก็ฮ้อนแหนมก็ฮ้อน
หอมเนาะ
หมกพริกกระแถม แซ่บ กินกับข้าวกะคัก กินกับแกล้มแห้งคัก
เดี๋ยวนี้จะเอาไปผัดไข่
กับแกล้มดีๆนี่เองนี่พี่น้อง
อยากกินด้วย
มามามา เอาพริกมาแล้วมันก็สดๆอยู่
คลิปนี้ก็เงียบนะคะ
ผู้ใด อยากซิมก็ไปจุกเอาในตะกร้าอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ บ่แซ่บบ่มาโปรโมทเด้อ บ่แม่นว่ากินแล้วก็แซ่บเด้อ
มาหอดกินเลย
หอมๆ ตอนแรกว่าก็กินแรงบ่ไหวแล้ว
แบบนี้เลยๆ
กระเทียมสด
เป็นแบบนี้เลยทุกคน โอ้ยควันออก ใครชอบกินดิบก็กินดิบเนาะ
ดิบก็ได้ สุกก็ดี หัวหอม ต้องใส่กับหัวหมูที่เข้ากันเนาะ ถ้าหมดเปียงนี่ ใส่เปียงผีไปเลย ฮ้อน เอ้า กระเทียมเขาก็บ่มีกลิ่น
เทียมปลอม
ก็กินบักแคหรอก
รสชาติเหมือนอะไรคะ ไม่บอกว่าเหมือนแหนม
ก็คือสมหมูสมวัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง จุกๆเลย แผ่นของแท้มันพี่ พอปีเราโฮดเถียงกันกับแหวนเพชรอยู่โฮดอีหลีบอกนะโฮดอีหลีเนี่ย
มันไม่สุกอะเนาะ
กับหัวหอมกะครับ โอ้ ขึ้นดังแล้วว่าหัวหอมนะ
อืม
เอาไปเฮ็ดอันนี้กระแสบเลยค่ะว่าถ้าเป็นเด้อเฮ็ดอันน้ำคุกนะ
อืม เอาขายเป็นเซต
ขายเป็นเจ็ด เส้นละ2,000น่ะ ใส่นี่มาให้ย่างดีแมงวันใบสีใส่พร้อม
กล่องมาเลยกล่องมาม่า
ได้ใส่กล้องพร้อม แซ่บมาซะเนาะ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
กินไปเหรอ กินข้าวเดียว สองคน
เขาบอกว่าเก็บได้15 วัน
แช่ตู้เย็นไว้ก็เลย อันนี้เขาวันไหน
เมื่อกี้ฉันดูที่ไหนวะ
นี่ในถุงมันจะเนี่ย อ๋อเหมือนมันติดมาข้างหลังป่ะ
เหมือนฉันได้อ่านอยู่นะ
ถึงวันที่เท่าไหร่นี่แหละ อ๋อ ใหญ่ก็หนาพี่น้อง ถ้าเป็นหมูก็ว่ามันโลนึงหรอวะ โลนึงไหม
กล่องเท่าไหร่
ต้องไปหาเห็ดยาก หนังหมูกับแพงได้สุมื้อนี้ มาหอด เปิดถุงกิโลดเอาผู้ใดมักสุกก็ไปปิ้ง ผู้ใดมักดิบอะจวดโลด คลิปนี้ก็สิเงียบนะ ผมไม่กึบกับหรอก ยำข้าวเหนียว
<laughs> ก็มีน้ำ
จากมีน้ำสด
แข็ง
มันแข็งมันต้องล้างแข็ง คือเบิดแล้วพี่น้อง
ใส่อะไรมั่ง
ส่วนผสมก็จะมี หนังหมูมีเนื้อหมูเท่านั้นนะกระเทียม จุก
เขาใส่หนังด้วยนะ
หนัง หมูต้มจมสุก ก็บอกพริกหน่อยเอากัน หามาซิมึงด้วยพี่น้อง แนะนำอยู่ เธอคือสรรหาเนี่ยแสบๆเลยวะ
ให้เขากิน มันจะแซ่บ
ถ้าว่าแสบนี่นะก็บ่กินได้พี่น้อง ยังเฮ็ดกับข้าวนี่เธอเฮ็ดกับข้าวให้ฉันกินแน่เพราะเฮาเฮ็ดแล้วสดคำเดียววางปุก ข่อยก็เสียใจเด้เฮ็ดแล้วก็บ่กิน กระเทียม คุยคำปุ่มๆ สองคนนี่ค่ะเดือดกำลังพอดีเนาะ เขาว่าเครื่องติบละ อ๋อต่างๆหอม
วันหยุดวันนี้ก็จะหมดวันแล้ว
วันมือแล้วท่านเห็นยังอยู่ แต่ร้อนไปกะฮอดบ่าย 2แล้วไปจะเศร้าเท่าสวย อ้อมสมุทรปราการแล้ว โผล่ขึ้นมากินข้าวห้องคือเขา เบิดแล้วพี่น้อง
เปรี้ยวกำลังดี
ถ้าไม่อยากเปรี้ยวอะไรก็ใส่ตู้เย็นไป ก็คือสมมันเท่าละคันว่างไปข้างนอกกับเปรี้ยวเร็วเพราะอากาศมันร้อน สิ้นถุงมีเช็ดอย่างนี้ โอ้ยนี่เดี๋ยวมองสีกันทางท่าสีว่าพอ
โอ้ย เผ็ดบักพริก หนาอยู่ พออิ่มเลยพอดีอิ่ม
หนา ผัดอะไรนะผัดไข่ ทอดเส้นไข่กับสีแสบเพราะว่า หอม ได้อีกเมนูหนึ่งเหรอฮะ จดเอ้ยจดเลยเนี่ย
อะไร
คืออะไร จดเอ้ยจดไง
แปลว่าอะไรก่อน
แปลว่าอะไรภาษาเขมรใช่ไหม น้องเอ้ยน้อง มันบอก
ไปเอามาจากไหน
เราเอา ไปดอกพริก ไปหาพริกอ่อนแล้วมึงนี้ก็เลยบ่ได้ออกไปอ่อน
ไม่เอา
เอา
อยากเจอ แบบ
แบบ ไปจากพี่น้อง ห่อใหญ่ๆจุกๆจังสิ จะเลือกไปหาซื้อกันแล้วพี่น้อง ใหญ่กว่าหนาคอยเลยคอยว่าหนาคอยใหญ่แล้วคอยมีแน่ใหญ่กว่าหนาคอยอยู่ เดี๋ยวให้แหวนเพชรปักตะกร้าให้ก่อนพี่น้องไปจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน เรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
มันจับไม่ได้เลยอ๋อ